เราจะทนกันไปได้นานสักเท่าไหร่ก็ทนกันไปเถอะเพราะความคิดถึงมันมากกว่า
ฉันไม่ต้องการนายคนนี้ เพราะเขามีพฤติกรรมไม่เหมาะสมทำตัวเป็นอันธพาลระรานชาวบ้าน
ใครอยากจะทำงานให้คุณ เชิญหอบเงินของคุณเนี่ยไปจ้างคนอื่นเลยไป
พอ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 ได้แล้วโอ้ยทำเหมือนตอนห้าขวบเอาอย่าย้ายมาก่อนไปเดี๋ยวค่อยมาคุยกันใหม่นะไป
แต่เขาหาเรื่องผมก่อนนะ
นายนั่นแหละมาเป็นคนหาเรื่อง
เอาบอกให้หยุดไง เอาเอาละ มารู้จักกันไว้นะ มาเริ่มเริ่มต้นคุยกันใหม่นะเนี่ยพ่อเทพ เป็นเกษตรอำเภอที่นี่ เทพเนี่ยคุณหนูนกรการดาเป็นลูกสาวของคุณอเนก
ลูกลุงอเนก
ทำไม รู้จักพ่อฉันด้วยเหรอ ตกใจละสิ ไม่คิดใช่ไหมว่าฉันจะเป็นเจ้าของที่ดินที่นี่ ถ้านายจะขอโทษฉันตอนนี้ยังทันนะ ฉันพร้อมจะให้อภัย มองอะไร
นี่คุณ พูดให้มันน้อยๆหน่อยใครเขาหลอกลวงคุณ พี่เทพไม่ใช่คนแบบนั้น
นี่ชมพู ฉันบอกเธอแล้วไงว่าเธอต้องเลือกคบคนบ้าง
นี่คุณคุณ
ช่างเถอะ ผมไปก่อนนะครับลุงผู้ใหญ่
พี่เทพ
ทีนี้เรามาทำเป็นหนีนึกว่าจะแน่ที่แท้ก็ขี้ขลาด ทำตัวเป็นนักเลง
แล้วทีเนี้ยใครจะช่วยล่ะ
กับอีกแค่เรื่องทำนามันจะไปยากอะไร ฉันไม่เชื่อหรอกนะว่าในประเทศนี้จะไม่มีคนที่เก่งกว่าในนั่นน่ะ
ตามใจคุณหนูนะครับ เดี๋ยวยังไงผมจะพาคุณหนูไปพักที่บ้านก่อน เออเฮ้ยจอมเออของคุณหนูอะ พร้อมไหม จอม
พร้อมแล้วครับ
เออ
นี่ นายแน่ใจนะ ว่านายอยู่ข้างฉันนะ
แน่นอนสิครับเจ้านาย
โอ้โห นางเขียวเจ็บเบาๆสิ
เบาสุดแล้วนะ
นี่ แล้วเรื่องไปหาเรื่องเขาทำไมฮะ
โอ้โหป้า ป้าดูอัวสิอัวถูกกระทำนะเนี่ยอัวตัวเล็กบอบบางจะไปรังแกอะไรทำอะไรเขาได้เนี่ยเนี่ยดูแผลดิป้าเนี่ยเนี่ยก็เจ็บนี่ก็เจ็บ
นั่นดิ ชอบหาเรื่องพี่เทพของฉัน เดี๋ยวอีกหน่อยเขามาเป็นลูกเขยป้าแล้วจะทำยังไง ชอบทำให้ฉันลำบากใจอยู่เรื่อยเลย
นี่นางเขียว ถามเขายัง ขี้ตู่กลางนาขี้ตาตุ๊กแก่
ไม่รู้ล่ะก็ฉันชอบของฉันนี่นา พี่เทพนะ หล่อก็หล่อเก่งก็เก่งเดี๋ยวอีกหน่อยเขาเป็นผู้ว่าขึ้นมาใครจะไม่รู้
อีกเกษตรอำเภอกิ๊กก๊อกเนี่ยนะจะขึ้นมาเป็นผู้ว่าเฮ้อฝันไปหรือเปล่านางเขียว
บอกกี่ครั้งว่าอย่าเรียกเขียวฉันชื่อแครี่แครี่อะแครี่
นางเขียวนางเขียวนาง
แค
โอ
รี่
เขียวนางเขียว้นาง
ยพอแล้วว่าอยากตายฮะ แล้วนี่ลือรู้ไหมว่าผู้หญิงคนนั้นเป็นใคร มาหาอาเทพทำไม โอ้ยไม่ได้เรื่องเลยไอ้ที่เรื่องที่น่าจะรู้ดันไม่รู้ฮะว่าจะบีบคอแล้วเอาขี้เถ้ายัดปากให้ตายไปตั้งแต่เด็ก เก๋าเจ๊งไอ้
ยัดปากเลือขี้เถ้าอ่ะ
รู้มากกว่า
เออเอา วางวาง เออ อ่ะเข็นมา เออ เข็นมาเออเออ เออ เชิญครับคุณหนู
ค่ะ
เป็นอะไรหรือเปล่าครับคุณหนู
ไม่เป็นไรค่ะ สงสัยวันนี้ฉันโดนแดดมากไปหน่อย ก็เลยรู้สึกปวดหัว
ทางนั้นก็พักผ่อนก่อนดีกว่าพรุ่งนี้ค่อยว่ากันเออคนที่จะมาอยู่เป็นเพื่อนคุณหนูนั่นก็
ไม่ต้องค่ะ ฉันไม่ต้องการใครทั้งนั้น ฉันอยู่คนเดียวได้ ถึงแม้ว่าพินัยกรรมจะบังคับให้ฉันอยู่ภายใต้การดูแลของผู้ใหญ่ แต่ฉันยังมีสิทธิ์เลือกที่จะอยู่บ้านหลังนี้คนเดียวใช่ไหมคะ
ได้ครับตามใจคุณหนูคือแต่ผมเกรงว่า จะลำบากนะครับ
ไม่มีอะไรลำบากมากไปกว่านี้แล้วล่ะค่ะ ขอบคุณสำหรับทุกอย่างนะคะ
ครับพักผ่อนครับคุณหนู
นี่ถ้าฉันจะผ่านวันนี้ไปได้ไหมเนี่ย ปวดหัวที่สุดเลย คุณพ่อเคยรักหนูจริงๆบ้างไหมคะ
สนับสนุนโดยเมืองไทยประกันภัยยิ้มได้เมื่อภัยมา
ถ้าหนูนกรกันดาว่าทำสำเร็จนะ บ้านเราจะได้ประโยชน์ด้วยโว้ย
ทำไมผมต้องช่วยอะครับลุง ในเมื่อหน้าผมเนี่ยเขายังจำไม่ได้เลย
ฉันยังไม่ทันทำอะไรเลย
เธอทำเยอะมาก พี่เทพไม่เคยมีปัญหากับใคร
เราจะทนกันไปได้นานสักเท่าไหรก็ทนกันไปเถอะเพราะความคิดถึงมันมาก